สวัสดีค่ะ เจอกับบิวอีกแล้วค่ะ กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ วันนี้ค่ะ3รัฐวันที่ 19 เดือน 10 ค่ะ ขยี้ไปเลยค่ะ 5 และ 6 นะคะ 2 ตัวเจาะค่ะ 5 1 5 5 5 9 6 0 6 3 6 9 ค่ะ 3 ตัวเจาะค่ะ 5 0 5 6 1 9 9 7 0 ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ 2 ตัวเจาะค่ะ 5 1 5 5 5 9 6 0 6 3 6 9 ค่ะ 3 ตัวเจาะค่ะ 5 0 5 6 1 9 9 7 0 ค่ะ แนวทางที่บิวให้ค่ะ บิวจะวิ่ง 5 และ 6 ลูด 19 ประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทันค่ะ เจอกันที่ไลน์ @รวย8 VIP ค่ะ บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะคะทุกคน